ระบบการให้บริการณจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service มาที่หน้าเคาน์เตอร์เซอร์วิสในระบบบริการก็ค้นชื่อผู้ที่มารับบริการ สมมุติเป็นชื่อมานีก็จะขึ้นชื่อมาคลิกที่ชื่อ แล้วก็จะเห็นหน้าสำหรับ ผู้มารับบริการ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ และคลิกไปที่ส่งชื่อไปรับบริการ ก็จะเข้ามาที่ หน้ารับบริการ แล้วคลิกไปที่มาบริการ แล้วก็คลิก save ก็จะส่งข้อมูลไปที่กองสาธารณสุข กองสาธารณสุขก็จะคลิกชื่อมาก็จะขึ้นชื่อบริการกิจการเป็นอันตรายต่อสุขภาพ คลิกไปที่ไอคอน ก็จะเข้ามาที่ โปรแกรมสำหรับให้ให้บริการกิจการเป็นอันตรายต่อสุขภาพ คลิกชื่อ สามารถแก้ไขหรือลง วันเดือนปีเกิดที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ลงวันเดือนวันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิด นะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ชื่อสถานประกอบการ นะครับ ตรงนี้ให้ ชื่อร้านสมมุตินะครับ เป็นชื่อมานีการช่างนะครับ มานีการช่าง แล้วก็คลิกที่ ยื่นบริการนะครับ แล้วก็คลิกที่เซฟนะครับ ก็จะมาเลือกบริการที่ ดำเนินการนะครับ ก็คลิกที่ ซ่อมจักรยานนะครับ ค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่สามร้อยบาทก็จะขึ้นสีเขียว แล้วก็ไปที่หน้า ก็จะเห็นข้อมูลผู้มารับบริการในการ ขอใช้บริการขอกิจการเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วคลิกที่ตรวจสอบเอกสาร ไปที่หน้า สถานะนะครับ ก็จะเห็นสถานะของมานีใจดีขึ้นมาอยู่ที่รอตรวจสอบเอกสาร ก็คลิกเข้าไปที่ชื่อ ก็เพิ่มเอกสารก็จะมีเอกสารพวกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คลิกที่กล้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสแกนหรือถ่าย รูปนะครับ แอดข้อมูลเข้าไปแล้วก็บันทึกนะครับ ก็จะถูกเก็บข้อมูล หลังจากนั้นข้อมูลก็จะถูกส่งให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะลงไปที่ สถานประกอบการ แล้วก็เพื่อตรวจสถานที่นะครับ โดยคลิกที่กล้องส่องทางไกลเพื่อที่จะให้คำแนะนำและก็ เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะมีข้อมูล พื้นที่ตารางนะครับ กำลังเครื่องจาก พนักงานนะครับ และก็ รายการอื่นๆที่ให้แก้ไขก็ตรงนี้สมมุติว่าให้เพิ่มเติมหรือแก้ไข โดยการเพิ่มเครื่อง ดับเพลิงนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกที่ปุ่มอนุญาตนะครับ ถ้าผู้ประกอบการทำตามเงื่อนไขสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับใบอนุญาตขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเครื่องระบบก็จะ generate ใบอนุญาตให้นะครับ รอสักครู่หนึ่งแล้วคลิกที่ใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตก็จะปรากฏขึ้นมาสามารถพิมพ์ให้กับผู้รับบริการและก็สามารถชำระค่าธรรมเนียมได้นะครับ นี่คือระบบบริการ One Stop Service นะครับสำหรับระบบนี้สามารถที่จะเพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มหน่วยงานได้นะครับ หรือเพิ่มบริการได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนนะครับ หรือการขออนุญาตปลูกสร้างการเสียภาษี การขออนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะการขอเข้ามาขายของในที่ตลาดสดเป็นต้นนะครับ หรือบริการอื่นๆที่ทางหน่วยงานหรือเทศบาลต้องการนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ